ทีนี้ผมจะถามพวกคนที่เป็นมุสลิมเดิมอ่ะที่เป็นมุสลิมเดิมอ่ะที่เกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมแล้วเราก็เป็นมุสลิมโดยปริยายอ่ะถามคำถามตัวเองไหมว่าเขาทำไมเขาต้องมารับอิสลามด้วยถามป่ะเคยถามไหมว่าเนี่ยที่มารับอิสลามเนี่ยเขามารับอิสลามกันเนี่ยเขาปฏิญาณตนเข้ารับอิสลามเนี่ยเคยถามคำถามตัวเองไหมมุสลิมเดิมอ่ะว่าทำไมคนเหล่านี้ต้องมารับอิสลามด้วยเพราะอะไรถ้าเราเป็นมุสลิมเดิมนั้นเราเห็นแต่มุสลิมใหม่มารับอิสลามแล้วเราก็ดีใจอย่างเดียวนะโอ้ดีใจกอดยินดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสนาอิสลามแต่คนกอดเนี่ยยังละหมาดไม่ครบห้าเวลาเลยแต่คนที่มารับอิสลามใหม่อะละหมาดตะฮัจญุดทุกคืนแล้วฟ้าก็เหวห่างกันไอ้คนที่ welcome อ่ะมุสลิมเดิมที่ยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสลามอ่ะละหมาดยังไม่ครบเลยบางทีก็ครบบ้างไม่ครบบ้างแต่คนที่เข้าไปสวมกอดเนี่ยที่เข้ารับอิสลามมาแล้วรับอาจจะรับมาเป็นหนึ่งปีนะเขาพัฒนาไปไกลถึงขั้นว่าเขาลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดได้ทุกวันแล้วมุสลิมใหม่มุสลิมเดิมละหมาดฟัดดูจะไปไม่รอดห้าเวลามันเกิดอะไรขึ้นมุสลิมเดิมทำไมทำไมเป็นแบบนี้แล้วมุสลิมใหม่เนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เหมือนกันแบบนี้กันคนละแบบเกิดอะไรขึ้นนี่ถ้าเราไม่ตั้งคำถามเราก็จะไม่ถูกกระตุ้นหรอกรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาเหล่านี้ถึงต้องมารับอิสลามมีเงินเดือนมีภรรยาอยู่กันบนดุนยาเนี่ยน่าจะมีความสุขน่าจะพอแล้วแล้วทำไมเขาไม่พอเขาอยู่ไม่ได้เพราะอะไรแล้วทำไมต้องมารับอิสลามรับอิสลามไม่ละหมาดห้าเวลาจะต้องไปดะวะชวนภรรยาให้มารับอิสลามสุดท้ายแล้วถ้าชวนแล้วไม่มารับอิสลามก็ต้องตัดสินใจจะเอายังไงกับชีวิตดีมีแต่ลำบากมีแต่ลำบากทางภายนอกอะนะดูเหมือนลำบากทางภายนอกแต่ใจมันมีความสุขไงเขาได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตแล้วคำถามเนี่ยได้ผลนะผมบอกให้ที่ผมพูดเนี่ยมันมีจิตวิทยาแฝงอยู่ผมเคยใช้คำถามนี้ตั้งคำถามกับมุสลิมเดิมที่ขาดละหมาดผมตั้งคำถามนี้กับมุสลิมเดิมที่ขาดละหมาดละหมาดไม่ครบโดยพามุสลิมใหม่ไปไปหามุสลิมเดิมพ่อของมุสลิมเดิมคนเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือจากผมให้ช่วยสอนลูกเขาที่เป็นมุสลิมเดิมเนี่ยให้ละหมาดให้ครบห้าเวลาหน่อยอาจารย์อาจารย์ช่วยหน่อยพ่อเนี่ยเป็นมุสลิมเดิมเพิ่งจะกลับตัวมาเป็นคนดีจากที่เละเทะมาก่อนเลยแล้วก็มีลูกลูกละหมาดไม่ครบเหมือนกับพ่อที่ละหมาดไม่ครบมาก่อนแหละตอนนี้ตอนนี้พ่อละหมาดครบแล้วกลับมาหาศาสนาแล้วกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้วรู้แล้วว่าตัวเองเกิดมาทำไมเป้าหมายชีวิตเพื่ออะไรตายแล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็พามุสลิมใหม่ไปกับผมประมาณสองคนไม่ไม่เยอะเวลาสอนคนอย่าไปเยอะกดดันแล้วก็ตัวพ่อแล้วก็ตัวลูกนัดเจอกันผมจะตั้งคำถามเลยแนะนำก่อนแนะนำก่อนมันจะตั้งคำถามมันต้องแนะนำเออคนนี้นะชื่อคนนี้นะเป็นนี้นะเพิ่งจะรับอิสลามมาได้กี่เดือนไอ้คนนี้เพิ่งจะรับอิสลามมาได้กี่เดือนเขาไม่ได้เป็นมุสลิมเดิมมานะเขาเพิ่งจะมารับอิสลามกี่เดือนกี่เดือนนะเขาเป็นกาเฟรเขาเป็นผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมาก่อนนะเอาแนะนำให้น้องที่การละหมาดได้รู้แต่ว่าต้องทำบรรยากาศให้มันสบายชิวๆสบายๆนั่งคุยกันไปกินอะไรกันไปผมก็ตั้งคำถามให้กับน้องคนเนี้ยที่ขาดละหมาดว่ารู้ไหมทำไมสองคนเนี่ยเขาถึงมารับอิสลามเขาก็ตอบว่ากลัวตกนรกเอารู้ซะด้วยผมถามว่าแล้วทำไมต้องกลัวตกนรกด้วยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรับอิสลามอ่า ประมาณนี้ทำไมต้องแล้วทำไมเขาต้องกลัวตกนรกแล้วทำไมมันต้องเกี่ยวกับรับอิสลามเพราะอะไรอย่างอื่นไม่ได้เหรออย่างอื่นอย่างอื่นไม่กลัวตกนรกเหรอเขาบอกว่าก็ถ้าไม่รับอิสลามแล้วเนี่ยอิสลามเป็นทางเดียวเท่านั้นเป็นทางรอดทางเดียวเท่านั้นถ้าไม่รับอิสลามถ้ารู้ความจริงแล้วไม่รับอิสลามตายไปตกนรกผมก็ถามแล้วตกนรกเนี่ยตกนรกเนี่ยมีตกเพราะไม่รับอิสลามอย่างเดียวเหรอถูกถูกอัลลอฮ์พระเจ้าที่แท้จริงลงโทษเนี่ยเราตายไปแล้ววันโลกหน้าเนี่ยที่เราจะฟื้นคนตายมารับบัญชีเนี่ยสอบสวนเนี่ยตกลงเนี่ยตกนรกเนี่ยตกเฉพาะคนที่รู้ความจริงที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วไม่ยอมรับอิสลามตกเฉพาะกลุ่มพวกนี้พวกเดียวเหรอมุสลิมเดิมๆเนี่ยไม่มีตกนรกได้เหรออ่ะตกลงเอาไงมุสลิมเดิมๆเนี่ยไม่ไม่มีตกนรกเหรอเป็นมุสลิมเท่านั้นเหรอจะเป็นยังไงก็ได้ไม่สนแล้วขึ้นสวรรค์หมดเลยอย่างนั้นเหรอคำตอบก็ไม่ใช่คำตอบคือไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ตอบถูกไม่ใช่คำถามคืออะไรก็แสดงว่ายอมรับใช่ไหมว่าเป็นมุสลิมเนี่ยตกนรกได้ตกนรกได้ตายไปมีนรกถูกเผาของอัลลอฮ์พระเจ้าของเราเจ้าของชีวิตเราเนี่ยเผาได้ลงโทษในการเผาไฟได้อ่ะผมยอมรับมีมุสลิมตกนรกอ่ะคำถามต่อไปทำอะไรถึงตกนรกมุสลิมอ่ะอ่าก็เริ่มคือเราเราต้องตั้งคำถามให้เขาตอบเราอย่าไปสอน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 ตะบี้ตะบังสอนต้องตั้งคำถามให้เขาตอบเดี๋ยวมันจะเปิดสมองเขาทีละหน่อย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 อันนี้เล่าย่อๆให้ฟังหลังจากนั้นผมก็ถามอะไรต่ออะไรไปถามไปถามไปนี่แหละสุดท้ายเขาก็คิดได้ว่าเออมุสลิมก็ตกนรกได้แล้วทำยังไงถึงตกนรกสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปก็ต้องบอกให้เขารู้ว่าถ้าขาดละหมาดเนี่ยละหมาดไม่ครบละหมาดขาดละหมาดละหมาดไม่ครบนี่ไอ้คำว่าขาดละหมาดนี่ไม่ใช่เป็นละหมาดใช้ถือว่าละหมาดครบนะไม่ใช่นะขาดละหมาดนี่หมายความว่าไปเวลาละหมาดให้ผ่านไปจนกระทั่งหมดเวลาตัวเองก็รู้ว่านี่ได้เวลาละหมาดแล้วแล้วปล่อยให้หมดเวลาละหมาดโดยไม่ยอมละหมาดจงใจทั้งทั้งที่เราไม่ลืมไม่หลับแล้วก็ปล่อยให้เวลาละหมาดหมดเนี่ยจงใจขาดละหมาดนี่โทษหนักยิ่งกว่าฆ่าคนตายซะอีกรู้หรือเปล่าก็ถามเขานี่แหละหลายคนที่ขาดละหมาดเนี่ยเขาไม่รู้ว่าโทษละหมาดขาดละหมาดมันหนักขนาดไหนหนักขนาดไหนหนักกว่าฆ่าคนตายซะอีกเอกฉันท์เลยว่าคนทิ้งละหมาดเนี่ยโทษหนักกว่าฆ่าคนตายก็คิดดูกันแล้วกันนะวันหนึ่งมีห้าเวลานะคิดดูกันแล้วกันนะถ้าใช้เหตุผลสติปัญญาของมนุษย์เองนี่โอละหมาดมีวันละต้องห้าเวลาทำบ้างทิ้งบ้างก็ไม่น่าจะเป็นไรอันนั้นคิดเองคิดเองเจ้าของสวรรค์เจ้าของนรกไม่ได้บอกให้คิดแบบนั้นคืออัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้คิดแบบนั้นอัลลอฮ์ให้ความสำคัญต่อการละหมาดมากต้องละหมาดห้าเวลาการละหมาดห้าเวลานี่เป็นการเตือนสติมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยแต่ละเวลาที่เราเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ยืนต่อหน้าอัลลอฮ์เนี่ยมันเตือนสติเราว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ห้าเวลาคิดดูแล้วเดี๋ยวก็วนมาละหมาดซุรีเสร็จแบบนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงอัสรีต่ออัสรีกันถึงมันจะต่อมันแค่อิชาแป๊บเดียวเลยสั้นมากเตือนสติเราอยู่ตลอดเวลาต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะเตรียมตัวให้พร้อมนะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะเตรียมตัวให้พร้อมนะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะละหมาดห้าเวลานี่ฮิกมะวิทยาปัญญาเหตุผลที่เราควรจะคิดได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราได้หนึ่งอย่างเลยเป็นรูปธรรมเลยเตรียมตัวกลับไปหาอัลลอฮ์ให้พร้อมตลอดละหมาดห้าเวลาเวลาเราตักบีรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีผู้ใดยิ่งใหญ่เกินกว่านี้อีกแล้วคือเจ้าของชีวิตเราทำให้มันรูปธรรมดิยิ่งใหญ่เพราะเป็นเจ้าของชีวิตเราสร้างโลกนี้เราอยู่ให้หัวใจเราเต้นได้ทุกวินาทีแบบปกติเนี่ยและเป็นเจ้าของทุกสรรพสิ่งนี่คือยิ่งใหญ่จริงตายไปแล้วดึงวิญญาณเราออกแล้วจะให้ร่างเราฟื้นมาให้รับผลตอบแทนที่ทำไว้ยิ่งใหญ่มีนรกสวรรค์รออยู่ให้เรา ยิ่งใหญ่อัลลอฮฺอักบัรเพราะฉะนั้นละหมาดห้าเวลานี้เตือนสติเราว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺพร้อมนะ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 เตรียมตัวให้พร้อมไม่ว่าคุณจะยุ่งเรื่องเรียนเรื่องสอบเรื่องธุรกิจพันล้านร้อยล้านยังไงก็แล้วแต่คุณกำลังจะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่คุณกำลังจะทำสิ่งสำคัญในชีวิตเรื่องปัญญาอะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาคุณต้องพร้อมกลับไปหาอัลลอฮ์เพราะความตายมาถึงอัลลอฮ์ไม่ได้บอกอัลลอฮ์ไม่ได้รอว่าจะต้องทำนู่นทำนี่เสร็จก่อนพร้อมคุณจะยุ่งวุ่นวายเรื่องการเรียนหรือบางทีคุณจบปริญญากำลังจะรับปริญญาก็ตามนะความตายมาถึงอัลลอฮ์ก็ไม่รอครับเรียนมาเสียเงินหมดไปเท่าไหร่สุดท้ายอาจารย์มาถึงความตายมาถึงก็นั่นแหละครับคุณเตรียมตัวเรียนก็ห้าเวลาละหมาดห้าเวลาเนี่ยแหละครับเตือนสติเราอย่างน้อยเลยเป็นเป็นสิ่งมีประโยชน์หนึ่งข้อเลยฮิกมะห์เนี่ยวิทยาปัญญาเนี่ยได้หนึ่งข้อเต็มๆเลยเป็นการเตือนสติเราว่าต้องพร้อมกลับไปหาผู้สร้างชีวิตเราทุกเมื่อทุกเมื่ออันนี้เล่าให้ฟังผมก็พูดอะไรแบบนี้ไปกับน้องคนเนี้ยที่เป็นมุสลิมเดิมเนี่ยที่ขาดละหมาดก็อัลฮัมดุลิลลาห์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนี่ก็ละหมาดครบเลยห้าเวลาอัลฮัมดุลิลลาห์แต่จะมีรายละเอียดอีกนะที่ที่พูดอีกเยอะแต่ใช้เทคนิคการถามก่อนโดยเอามุสลิมใหม่สองคนเนี่ยมาเป็นแบบให้เขาว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาต้องรับอิสลามด้วยรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องรับอิสลามด้วยใครก็แล้วแต่ที่มีเพื่อนที่ขาดละหมาดนะนะจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องพูดเป็นนะมีจังหวะมีอะไรให้ดีพามุสลิมใหม่ไปอ่ะอย่างที่ผมพาไปแล้วก็ไปตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงรับอิสลามรู้ไหมมันเป็นการสอนอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่สอนเรื่องขาดละหมาดเรื่องทิ้งละหมาดเรื่องโทษของการทิ้งละหมาดอย่างเดียวมันเป็นการสอนให้เขามีอีหม่านเพิ่มให้เขาได้เห็นอะไรหลายอย่างเลยโดยการตั้งคำถามว่าทำไมมุสลิมใหม่ต้องมารับอิสลามด้วยคำถามนี้สำคัญมาก